เออแม่ค้าครับ เอาส้มตำปูปลาร้าเหมือนเดิมครับ เผ็ดๆด้วยนะ
ได้ค่ะคุณตาล
ถ้างั้น รบกวนช่วยไปส่งในออฟฟิศหน่อยสิ เหมือนเดิมนะ
ได้เลยค่ะ
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะคุณตาล <laughs> ใกล้ถึงแล้วค่ะ เพิ่งจอดรถเสร็จกำลังจะเข้าไปในออฟฟิศแล้วค่ะ ค่ะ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  เดี๋ยวเจอกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณแม่คะ ถ้าเราดีลงานนี้สำเร็จเนี่ย เราจะได้เงินตั้งร้อยล้านเลยนะคะคุณแม่
ต้องได้แน่ๆเลยค่ะหนูนุ้ย โอกาสที่เราจะได้เงินเยอะขนาดนี้ไม่ได้มีมาง่ายๆนะคะ อ่ะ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 แต่แต่วันเนี้ย แกอย่าแสดงกิริยาก้าวร้าวต่อหน้าคุณตาลเด็ดขาด ถือว่าแม่ขอแล้วกันวันเนี้ย
อุ้ยคุณแม่อะ หนูเนี่ยรู้แล้วค่ะ ว่าแต่คุณแม่นั่นแหละอย่าไปทำอะไรให้คุณตาเขาไม่พอใจแล้วกันนะคะ
โอ้โอ้โอ้ฉันรู้แล้วนะ ไปเถอะเดี๋ยวสายเอา
ไปกันเถอะ
ออน เดี๋ยวอย่าลืมดูของนะ ว่ายังพอมีอะไรขายหรือเปล่า ถ้ามันไม่พอนะเดี๋ยวพ่อจะได้ออกไปซื้อเพิ่ม
อืม พ่อค่ะพ่อ
โอ้ยคุณแม่คะ หนูหิวมากเลยอะค่ะ หนูขอแวะทานส้มตำก่อนได้ไหมคะ
เอ้ย ไม่ได้หรอกค่ะคุณลูกเดี๋ยวกลิ่นปากก็ออกพอดี
นี่หนู ส้มตำไม่ได้เหม็นขนาดนั้นนะ สั่งตำไทยก็ได้
นี่ลุง ฉันเนี่ยกำลังคุยกับคุณแม่อยู่ใครเขาขอความคิดเห็นของลุงไม่ทราบ ไร้มารยาทจริงๆ
อ้าว นี่มันสลาวุธดิ
อ้าว เชอรี่
ฮะ นี่แกจริงๆด้วย ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ
ใช่เชอรี่ ไม่ได้เจอกันหลายสิบปีเลยนะแกสบายดีไหม
เออ สบายดีแล้วนี่ พ่อแกยังเป็นสัปเหร่ออยู่หรือเปล่า
ไม่ได้เป็นแล้ว พ่อแก่แล้วทำงานไม่ไหว ออกมาพักผ่อนอยู่บ้านแล้วล่ะ
คุณป้า คุณพี่ สวัสดีค่ะ
เชอรี่นี่หนูออนลูกสาวของฉัน
สวัสดีจ้ะ นี่หนุ่ยนุ้ยลูกสาวของฉันเองเพิ่งเรียนจบมาจากเมืองนอกใหม่ๆเลยนะ
เออเชอรี่ แล้วเธอมาทำอะไรแถวนี้เหรอ
พอดีหนูนุ้ยเขามาติดต่อกับบริษัทแถวนี้อะ เราก็เลยมาทำเรื่องสัญญากันนะ
อ๋อ ครับ
เอ่อสราวุธ นี่แกมาขายส้มตำเหรอ
ใช่จ้ะ
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะไม่ได้เจอกันตั้งนาน แกก็ยังตกต่ำเหมือนเดิมเลยอะ
เดี๋ยวก่อนนะเชอรี่ ฉันขายส้มตำมันตกต่ำยังไงเหรอ
โถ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  แกไม่ต้องมาถามฉันหรอกนะ ฉันละสงสารแกจริงๆเนี่ย แกดูอย่างฉันสิ ฉันกำลังจะไปเซ็นสัญญาโปรเจกต์ใหญ่ๆ กำไรหนุนหนองงามๆหลักร้อยล้านเอง <laughs> ฉันก็เลยสงสารแกไงสราวุธ
ฉันว่า คนที่น่าสงสารน่ะ ควรจะเป็นเธอมากกว่าละเชอรี่
ฮะ เนี่ย แกจะมาสงสารฉันทำไม แกอิจฉาฉันละสิไม่ว่า
ฉันไม่ได้อิจฉาเธอ คนที่ชอบดูถูกคนอื่น เพื่อให้ตัวเองดูดี คนนั้นต่างหากล่ะ ที่น่าสงสาร
นี่แกว่าฉันเหรอ โอ้ยพ่อก็เป็นสัปเหร่อ ตัวแกเองก็มานั่งขายส้มตำ มีลูกลูกก็ยังมานั่งขายส้มตำ แล้วแกมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉัน
คุณแม่คะ ชีวิตของพวกมันสองคนเนี่ยน่าสงสารมากเลยนะคะ จนตั้งแต่รุ่นพ่อลามมาถึงรุ่นลูก แล้วก็ลามไปถึงรุ่นหลานด้วยอะค่ะคุณแม่ <laughs> คุณแม่คะ หนูว่าเราอย่ามาเสียเวลากับสองพ่อลูกนี้เลยค่ะ เราสองคนเนี่ยไปเอาเงินร้อยล้านกันดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะคุณลูก ไปกันเถอะงานร้อยล้านรอเราอยู่ <laughs> ไปสิคะ ถ้าพวกแกว่างๆเนี่ย ก็ไปเรียนอาวุธเพิ่มซะบ้างนะ จะได้มีงานดีๆทำ จะได้ไม่ต้องมานั่งตากแดดตากลมขายส้มตำอยู่แบบ
เดี๋ยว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  เน่ เธอเนี่ยไม่อายบ้างหรอที่มีพ่อขายส้มตำอยู่แบบเนี้ย พูดตรงๆนะ ถ้าเป็นฉันเนี่ย ฉันอายอาย <laughs> ไปดีกว่าร้อน
พ่อคะ
ไม่เป็นไรนะลูก คนพวกเนี้ยน่าสงสาร
เออ เออ คุณตาลคะ ดิฉันว่า ในใบสัญญามันขาดอะไรไปบางอย่างนะคะ <laughs> ที่จริงมันต้องร้อยล้านนะคะ
เอ่อเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมไปเช็คให้นะครับ
ได้ค่ะ คุณแม่คะ ตอนนี้เนี่ย เรากำลังจะรวยกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่นะสิลูก เออนี่ยายนุ้ย แม่ว่าแกดูคุณตาลไม่เป็นตัวอย่างนะ อายุยังน้อยอยู่เลย มีเงินมาซื้อโปรเจกต์เราตั้งร้อยล้านเนี่ย
นั่นน่ะสิคะคุณแม่ เนี่ยหนูว่านะคะ พ่อของคุณตาลเนี่ยจะต้องรวยมากแน่ๆเลยค่ะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาคงไม่ประสบความสำเร็จขนาดนี้หรอกค่ะคุณแม่
นั่นน่ะสิแม่ก็ว่าอย่างนั้นเลยค่ะ
จะเอาเงินร้อยล้านไปทำอะไรดีนะคะคุณแม่ อุ๊ยคุณแม่คะ ดูนั่นสิคะ
ฮะอ้าวไอ้สราวุธ นี่แกกล้าเอาส้มตำมาขายในออฟฟิศเลยเหรอ โอ้โห อย่างนี้เนี่ยแกก็ไม่อดตายแล้วอะสิ แต่เอ๊ะ ฉันว่าขยันแบบแกเนี่ยไม่อดตายหรอก แกจะได้หนีความจนพ้นสักทีเนาะ จริงไหมคะ นุนนุย
จริงที่สุดเลยค่ะคุณแม่
นี่ รู้จักกันด้วยเหรอครับ
รู้จักสิคะคุณตาล เรารู้จักกันตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ ไอ้สราวุธเนี่ยพ่อมันอะเป็นสัปเหร่อค่ะ แล้วส่วนตัวมันก็มาขายส้มตำ ลูกสาวก็ยังมาขายส้มตำอีกด้วยค่ะ
โอ้ย น่าสงสารจังเลยนะคะคุณแม่
ฉันน่ะอยากจะถามลูกมันจริงๆเลย ว่าอายไหมที่มีพ่อขายส้มตำแบบเนี้ย อายไหมคะลูก
ผมไม่อาย และผมไม่เคยอายด้วย ที่พ่อผมขายส้มตำ
เอ่อคุณคุณตาลคะคุณ คุณตาลเป็นเป็นเป็น
ใช่ค่ะ คุณตาลเขาเป็นพี่ชายของหนูเองค่ะ และเขาก็ยังเป็นลูกชาย ของคนที่คุณป้ากำลังดูถูกอยู่ยังไงล่ะคะ
ยายนุ้ย แม่จะเป็นลม
โอ้คุณแม่ ใจเย็นๆนะคะคุณแม่ อุ้ยมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอะ
นี่เชอรี่ ไม่มีใครอายต้นกำเนิดหรือวงตระกูลตัวเองหรอกนะ คนที่คนต้องอาย คือคนที่มีจิตใจต่ำถึงพ่อฉันจะเป็นสัปเหร่อ แต่เขาก็เป็นคนดีนะ
ค่ะ รู้แล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้น สัญญาที่จะเซ็นกับผมในวันนี้เนี่ย มันคงไม่จำเป็นแล้วมั้ง ผมจะยกเลิกสัญญา และผมจะไปดีลกับบริษัทอื่น ชัดเจนนะครับ ไปกันเถอะครับ
คุณคุณตาลคะคุณตาลคุณตาล ยายนุ้ย ร้อยล้าน
คุณแม่คะ หนึ่งร้อยล้านหายไปในพริบตาเลยอะ คุณแม่คะ เราสองคนไม่น่าไปดูถูกมันเลยอะ เรานี่เราจะทำยังไงดีคะเนี่ยร้อยล้านหายไปในพริบตาเลยอะคุณแม่
คุณตาลคุณตาล โอ๊ย เป็นเพราะเราแท้ๆเลย
บอกคุณแม่แหละ